คลิปนี้เรามาต่อกันที่ชายเสื้อนะคะเพื่อนๆ เรามาต่อกันที่ชายเสื้อของดอยลี่กันนะคะ ลงหลักสี่หลักนะคะ สี่หลัก ต่อหนึ่งห่วงนะคะเพื่อนๆ อันนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ อ่า เดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่ง แม่ออนแม่ออนทำแขนนะคะ ทำแขน ก็คือเดี๋ยวแม่ออนสาธิตก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ แม่ออนจะใส่ หลักนะคะ หนึ่งห่วงต่อสี่หลักนะคะสี่หลักต่อหนึ่งห่วง และหลังจากนั้น ก็เป็นโซ่ห้านะคะต่อจากสี่ ต่อจากแถวกั้นนี้ก็จะเป็นโซ่ โซ่ห้า ก็ข้ามมาหนึ่งหลักอ่าข้ามมาหนึ่งหนึ่งสี่ช่องอย่างนี้นะคะข้ามมาสี่หลัก แล้วก็โซ่ห้าข้ามมาสี่หลักอย่างนี้นะคะ อ่าจนรอบ แล้วก็แถวที่สาม ก็จะมาอ่า ข้ามมาหนึ่งหลัก อ่าโซ่ห้านะคะโซ่ห้า แล้วเราก็มาใส่ แล้วเราก็มาใส่หลักตรงนี้นะคะเจ็ดหลักนะคะ เป็นฐานเป็นฐานของดอก ของอ่าลายพัดนะคะเราก็ใส่หลักช่องนี้เจ็ดหลักนะคะพอเจ็ดหลักปุ๊บเราก็โซ่ห้า กั้น นะคะข้ามมาช่องนี้ นะคะเสร็จแล้วก็ทำหลักในช่องนี้ในห่วงนี้เจ็ดหลัก ไปอย่างนี้นะคะในแถวที่สาม พอแถวที่สี่มา ก็ให้เพื่อนๆขึ้น ขึ้นหลัก พร้อมกับลายกั้นเป็นเท้าตุ๊กแกนะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอย่างนี้นะคะ <coughs> พอเจ็ดแล้วเราก็ X ลงนะคะ X ลงแล้วเราก็มาทำเท้าตุ๊กแกตรง อ่าพัดนะคะพัดเท้าตุ๊กแกอ้อมเลยนะคะ <coughs> แล้วทีนี้ก็จะได้อยู่ที่ สิบสามใบนะคะสิบสามใบพัดหรือว่าสิบสามดอกพัดนะคะอ่าตรงนี้ก็จะคือแขนนะคะเพื่อนๆ ทีนี้มาคอนะคะคอ อ่า แป๊บหนึ่งนะคะ คอนี้แม่ออนก็จะอ่า ก็จะ วิ่งโซ่นะคะวิ่งโซ่อ้อมก่อนนะคะ วิ่งโซ่ ให้มันรอบก่อนประมาณอยู่ที่ อ่า ประมาณอยู่ที่ หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะสี่แถวนะคะสี่แถวห้าแถวนะคะเพื่อนๆ อ่า หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ ห้าแถวนะคะ อ่าแม่อ่อนจะวิ่งโซ่ห้าอยู่ที่สี่แถว วิ่งโซ่ห้าอยู่ที่สองแถวแล้วก็วิ่งโซ่สี่ อีกสองแถวนะคะเสร็จแล้วก็มาวาง อ่ามาวาง อ่า หลักนะคะวางหลักให้เป็นลายพัดนี่นะคะแต่ละช่องแม่อ่อนจะใช้ที่เจ็ดหลักนะคะเจ็ดหลัก แล้วก็แล้วก็ X แล้วก็ขึ้นโซ่ โซ่สองนะคะโซ่ห้า อ่าโซ่ห้า X แล้วก็โซ่ห้า X นะคะข้ามมาสองห่วงแล้วก็มาใส่ อ่า หลักอีกเจ็ดหลักอย่างนี้นะคะแถวที่ แถวที่สองมาก็ใส่เท้าตุ๊กแกนะคะให้ครบเจ็ดหลัก แล้วก็ X แล้วก็ใส่เท้าตุ๊กแกไปเลยนะคะตรงนี้จะเป็นคอนะคะ คอแม่อ่อนก็จะทำแบบนี้นะคะ แม่อ่อนก็จะทำคอแบบนี้ ได้สวยๆนะคะ ตรงนี้คอแขนนะคะแขนก็ได้แบบนี้ มันก็จะรับกันทีนี้มันก็จะมาเหลือ อ่า เหลือตรงชายเสื้อนะคะชายเสื้อที่อ่าคลิปเมื่อกี้เราคุยกันไว้ว่าชายเสื้อนี้ อ่าแม่ออนทำลงมาเก็บแถวใช่ไหมคะทีนี้พอเก็บแถวปุ๊บ <coughs> เราก็มาเย็บข้าง หลังจากเราเย็บข้างเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มา อ่ามาต่อมาต่อชายลงอีกสามแถวนะคะให้มันเป็นสิบแถวพอดีมันจะได้เป็น อ่า เขาเรียกว่ามันจะได้หน่วงลงมานะคะหน่วงลงมาเสร็จแล้วก็ให้เราขึ้น อ่าหลัก แต่ละช่องตรงนี้สี่หลักเหมือนแม่อ่อนทำอยู่ตอนนี้นะคะ โดยที่เราไม่ต้องไม่ต้องมีโซ่กั้นนะคะ อ่าเราก็ใส่โซ่ก่อนใส่ ใส่หลักลงไปสี่หลักนะคะแต่ละช่องเลยนะคะ เพื่อเราจะได้ มาเริ่ม แถวต่อไปเราก็จะมาทำห่วงนะคะทำห่วง โอ้ยคุณชูชิตีด้วยนี่ อย่าไปเล่นลูกกัด สาดพังหมด ชูชีนี่ แมวขี้ดื้อครับ <coughs> นี่นะคะ ทีแรกแม่ออนว่าจะจบไปที่คลิป คลิปที่แปดนะคะ ทีนี้ก็เลยอัดอีกหนึ่งคลิปก่อน ทำขอบ ทำริมนะคะ เผื่อใครที่ยัง ยังเป็นมือใหม่อยู่ <coughs> ขึ้นหลักนะคะเพื่อนๆ สี่หลัก ต่อหนึ่งช่องนะคะ ข้ามมาเลยนะคะ ไม่ต้อง ไม่ต้องมีโซ่ วิ่งยาวเลยนะคะ จะให้เสร็จวันนี้นะคะ เสื้อดอยลี่ พรุ่งนี้แม่ออนก็จะมีงาน เป็นม่วงเปลือกมังคุดนะคะ แม่ออนก็จะทำเป็น แขนในตัว ลาย แมงมุมยักษ์ ของลูกค้านะคะ เบเยียมสองชุดยังติดค้างอยู่ยัง ไม่เสร็จแม่อ่อนก็มาทำดอยลี่ ก่อน ก็คือเบเยียม ของคุณพี่เขาเยอะค่ะ แปดเก้าชุด ก็เลยต้องแบบแบ่ง แบ่งให้ลูกค้าที่แบบ ลูกค้าที่แบบว่าสนใจสั่งแม่ออนอย่างนี้นะคะ แม่ออนก็จะแบ่งเวลามา ทำให้ลูกค้า ใหม่ด้วยอย่างนี้นะคะ ถ้าปกติแล้วก็ คุณพี่มาดามเบเยียมก็จะเหมาแม่ออน <laughs> เหมางานเป็นปีเลยนะคะ แม่ออนก็ต้องแบ่งแบ่ง ก็พวกลูกค้าเขาชื่นชอบงานฝีมือแม่ออนก็ แม่ออนก็ต้องแบ่งแบ่งเวลามันก็เลยเหนื่อยหน่อยนะคะ บางทีก็ทำ อันนี้นะคะ เราก็ค่อยๆทำไปอย่างนี้แหละ นะคะ มันก็จะมี อันนี้ก็ อันนี้ก็ขึ้นไว้แล้ว สีนี้นะคะ ก็จะทำเป็นดอก เป็นคอ เนี่ยแม่อ่อนก็สอนไปในในอีกคลิปหนึ่งแล้วนะคะ แล้วก็ ไอ้ คอปาดนะคะ คอปาด อ่า ลาย ลาย แมงมุมใหญ่ อันนี้ก็มาครึ่งทางแล้วนะคะ รวบแขนแล้ว นี่ก็ ก็เสร็จจากดอยลี่นี่ก็จะต่อ ต่อสีฟ้าเลย อ่า สี เขียวมิ้นท์เลยนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะมา มาสอน ตัวนี้แม่อ่อนก็จะสอน อ่า งานตรงนี้นะคะ คลิปต่อไปนะคะ แม่อ่อนก็จะทำไว้ครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งหนึ่งก็เก็บไว้สอนเพื่อนๆลงคลิปนะคะ <laughs> นี่นะคะ ก็จะเป็นชุด ประมาณนี้นะคะ อ่ะ เราก็ไปต่อตัวนี้ ดอยลี่ให้ให้มันเสร็จนะคะ อยากให้เสร็จทำยังไงคะ อยากให้เสร็จกับต้องรีบใช่ไหมคะ อย่าให้งานเรามันหลวมเกินไปนะคะเพื่อนๆ โซ่เราต้องเนียบนะคะ แม่อ่อนจะย้ำตลอด เราอย่าไปทำให้มันหลวมเกินแล้วก็แน่นเกิน เราต้องวางมือให้มันพอดีนะคะ ถ้างานเรามันหลวมเกินไปมัน มันจะไม่สวย อ่า อย่างนี้นะคะเพื่อนๆ พรุ่งนี้ก็น่าจะเสร็จเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ วันจันทร์ก็น่าจะได้ส่งงานนะคะ ส่งลูกค้านะคะ ทำหลักสี่หลัก สี่หลักต่อหนึ่งห่วงนะคะเพื่อนๆ หรือว่าหนึ่งห่วงต่อสี่หลักนะคะ คอหนึ่งคอลงห่วงละสี่หลักนะคะ ตรงนี้จะเป็นชายเสื้อนะคะ แล้วก็ทำไปนะคะ ให้มันเสมอกันนะคะเพื่อนๆ ทำพยายามทำมือให้เสมอกัน ถ้าเราทำไม่เสมอกัน ทั้งสูงต่ำอย่างนี้นะคะ มันจะไม่สวยนะคะ พยายามเราทำมือ ดึงหลักนี้สำคัญนะคะ หลักนี้ทำง่าย แต่เราต้องให้มือมันเสมอกัน พยายาม โอ้ย คุณชูชี แสอยู่ไสนอ แสอยู่ไสนอ ตีแมวจักบาทซะบ่หือ ชูชีขาดเบิดแล้วนั่นสาดนะ โอ้ นั่งอันนี้ดื้ออีหลี ไปโผดซะบ่หือ นี่ ชูชี ตีเด้บาดนี่ ตีเด้เด้บาดนี่ โอ้ย นางอันนี้ไหม แต่อยู่ไสเนาะ ดึกก่อนใส่หัวอีน้อยๆนี่ก็นะ รู้เรื่องบ่เหรอ โอ้ ยายให้จนเมื่อยยังบ่รู้เรื่องอยู่นี่ ต่อนะคะ <laughs> หายแมว แมวบ่ฟังความ ดื้อบ่ปาก <laughs> ชายเสื้อนะคะ แม่อ่อนก็พยายามนะคะ ทำให้กล้องมันเห็นชัด แต่ ทำคลิปทีไรก็มือแม่อ่อนก็จะบังงานตลอดเลย อ่า นี่นะคะ เหมือนจะง่ายนะคะ ดอยลี่โคตรยากเลย <laughs> ทำ ทำแล้วเหนื่อยนะคะ ทำให้ถ้าใครใจไม่เอานี่ท้อนี่วางเลยนะคะ <laughs> แล้วลูกค้าก็ทำไม่ไหวนะคะ ทำไม่ได้ กินมาม่าตลอดก็เลยต้องแบบ อ่า อาศัย ก็เลยมา อ่า อาศัยให้แม่ออนทำให้นะคะ อ่ะ มาอีกแล้วเหรอ มาอีกแล้วเหรอ เอาดึงแก้ไปเลยศาสตร์นะ เสื้อไอ้เป็น ไอ้นิ่มๆนะคะ เป็นนิ่มๆที่มัน ที่เขาขายผืนละร้อยนะคะ ขายโฟมฟองน้ำแมวชอบมากเลย กัดขาดหมดเลย นั่น เอาอีกแล้ว น้องชูชิ หลายผืนแล้ว ผืนไหนมาปูก็กัดขาดหมด แสดึกหัวอีนี่ก็นะ หือ มันบ่ฟังเลยเนาะ เออ เออ มันแม่นแต่บาดนี้เคาะหัวเคาะกับบาลเลยบัดนี้ คือแม่นแต่ว่าดึกอีขวาน่ะ <laughs> ปกติ ปกติแม่ออน จะถนัดซ้าย เวลาถักนี่ถักขวาอยู่นะคะ เมื่อตะกี้เวียง เอาข้างขวาฟาดลงไกลๆกันแม่นเลยติดหัวเลย ยังมาอีก มาอีก มาอีกเหรอ อ๋อ ดื้อว่าเขาเรื่องนี่ มันตามแบบเขานะคะ แต่ปกติแล้วแม่ออนก็จะไม่ค่อยกั้นแบบนี้หรอกค่ะ เราทำลายลงไปเลยมันจะย้วยกว่ากัน ถ้าเรากั้นอย่างนี้มันจะไม่ย้วย แต่ก็ต้องทำเหมือนแบบที่เขาส่งมาเนาะ แม่ออนน่าจะลืมหมวกนะคะ ต้องถักหมวกไหมพรมอีกสามสิบ ใบ แม่ออนเพิ่งได้สี่ใบเองนะคะ หมวกไหมพรม กันหนาว เขามัดจำเงินไว้ตั้งแต่เดือนนู่น มิถุนา พฤษภามิถุนา แม่ออนต้องรับผิดชอบงานให้ครบหมดเลยนะ อ่า มาถึงตรงจุดสุดท้ายนะคะ จุดเริ่มต้นก็ อ่า เราก็ ปิดงานก่อนนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ ตรงนี้แม่ออนก็จะทำให้ อ่า เราหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตรงนี้นะคะ โซ่ อ่า หนึ่งหลัก สองหลัก สามหลัก สี่หลักตรงนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่นะคะ เราก็ล้วงตรงนี้เลย ล้วงข้ามสี่หลักนี้นะคะ สอง สาม สี่ ห้า เราโซ่ห้า แล้วก็ จิ้มตรงกลางหลักเลยนะคะ อ่า อย่างนี้ นะคะ จิ้มไปเลย ไม่จิ้มเราก็ตักเอาก็ได้ ตักอย่างนี้ก็ได้นะคะ เพื่อนๆ แต่ก็จิ้มเอานี่แหละ ดีที่สุด อ่าโซ่ห้านะคะ โซ่ห้าจิ้มข้ามสี่หลักสี่ดอกตรงนี้นะคะ อ่าอย่างนี้ค่ะ เนี่ยเราก็ทำไปอีก ให้ครบรอบแล้วค่อยมาตั้งดอกอ่าตั้งพัดกันนะคะดอกพัดกันนะคะ คลิปนี้แม่อรจบไว้ก่อนนะคะ